สวัสดีเกษตรหมูพอเพียงมื้อนี้ก็มาเบิ่งติดตามลิ้นจี่พี่น้องมื้อนี้ก็วันที่ ที่ ที่ที่ห้าพี่น้อง นี่ครับ ตาดอกสวยงามพี่น้อง ดอกสมบูรณ์ ก็เป็นดอกรุ่นรุ่นแรกของของปีพี่น้องนี่ครับ เขาเขียวขึ้นแล้วครับ เริ่มเขียวขึ้นแล้วก็ จากนี้ไปก็ รอการให้น้ำอีก อีกอาทิตย์หนึ่งจังสิให้น้ำพี่น้องตอนนี้ปุ๋ยเกตศูนย์ห้าสิบสอง สามสี่บ่ต้องฉีดเด้อพี่น้องผู้ใดเป็นแบบนี้เลยนี่ครับ ตาดอกสมบูรณ์สวยงามพี่น้อง ก็เป็นสีเขียวนี่ครับ นี่ก็นี่นี่นี่ครับนี่ครับนี่ก็นี่ก็ใช้ได้แล้วก็ นี่ครับนี่ก็เริ่มเห็นผลเป็นรุ่นแรกครับ รุ่นแรกของปี นี่คือลิ้นจี่น้องพ่อหนึ่งรุ่นแรกเริ่ม เป็นใส่ปลาคอ ก็ถือว่ามีความพร้อมนะพี่น้องก็สวยงาม ดอกสมบูรณ์การสะสมตาดอกมาเพียงพอการให้ปุ๋ยทางพื้นทางใบก็เพียงพอพี่น้อง นี่ครับนี่ครับ ช่อดอกช่อใหญ่พี่น้องตอนนี้ก็ช่อใหญ่ก็ถือว่าผ่านครับต้นนี้เป็นเป็นถือว่าเป็นรุ่นรุ่นหนึ่งนะพี่น้อง ตอนอันนี้เป็นรุ่นสามพี่น้องตอนนี้ก็ใบก็เริ่มแก่แล้วพี่น้อง พอใบช่วงใบอ่อนฉีดปุ๋ยเกตศูนย์ห้าสิบสองสามสี่เข้าไปก็บังคับให้ใบแก่เร็วก็เขาเริ่มใบแก่แล้วพี่น้องก็ถือว่า ผ่านขั้นตอนหนึ่งพี่น้อง การทำสวนหันเฮา บ่เร่งตามสถานการณ์ก็บ่ได้ครับอันนี้ใบแก่พร้อมออกดอกพี่น้อง อันนี้สิเป็นรุ่นหนึ่งนี่ครับ นี่ครับมีความพร้อมออกดอกเลยพี่น้องอันนี้ป้านี่จะเป็น รุ่นหนึ่งพี่น้องใบเขาแก่ใบเข้มแล้วก็ พร้อมพร้อมออกดอก ลิ้นจี่อยู่นี่ทยอยออกพี่น้องลิ้นจี่ที่มีอยู่สามรุ่น ทยอยออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับพี่น้อง นี่ครับอันนี้ก็ใบแก่ใบเข้มก็พร้อมแล้วพี่น้อง ประมาณวันที่สิบห้าจังสิเริ่มให้น้ำพี่น้อง ไปมีลิ้นจี่ก็ตอนนี้งดน้ำก่อนนะพี่น้องเด้อ ให้เขา สะสมตาดอกให้เพียงพอมันพออากาศหนาวแน่บ่หนาวแน่บ่หนาวเต็มที่เฮาก็ต้องให้เขาสะสมสารอาหารมาเพียงพอ อันการให้น้ำเร็วเขาจะขึ้นใบหลายก็ดอกพี่น้องก็ ทุกท่านที่มีลิ้นจี่เนาะพ่อหนึ่งก็งดน้ำแป๊บหนึ่งพี่น้อง งดวันที่สิบห้าก็เริ่มให้น้ำบางๆพี่น้องนี่ครับ ตาดอกก็เริ่มเริ่มมีให้เห็นพี่น้อง อันเฮาให้น้ำเร็ว เขาจะขึ้นใบหลายก็ดอกพี่น้องก็ ประมาณนั้นพี่น้องเนาะก็บ่มีหยังหลายก็ งดน้ำก่อนประมาณวันที่สิบห้าจังเริ่มให้น้ำก็ได้พี่น้องให้น้ำบางๆปุ๋ยเกต